Kaset5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
เกษตร 5G podcast ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่สวนอิ่มสุขของน้องต๋อยอยู่นะครับที่จังหวัดจันทบุรีเนาะน้องต๋อยสวนอิ่มสุขเนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช่ชื่อสวนอิ่มสุข
ใช่ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยกลับมาแรกๆเราไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแต่เรามีความตั้งใจว่า
อืม
เราต้องการที่จะโปรโมทสวน
อืม
เราก็เอาชื่อแม่มาใส่เลย
ชื่อ
จิระประภา แล้วทีนี้เราทำไปทำมาเนี่ยเรารู้สึกว่า ชื่อเนี้ยเราไม่อยากที่จะเอาชื่อคนมาผูกพัน ก็เลยหาชื่อหานู่นหานี่จนสุดท้ายผมมองว่าเวลาเราขายผลไม้ไปให้ใครสักคนหนึ่งเขาต้องรู้สึกมีความสุข
อืม ครับ อืม
อิ่มท้องอิ่มใจตั้งชื่อเลยว่าสวนอิ่มสุข
อ๋อ
แต่พอเราตั้งชื่อว่าสวนอิ่มสุขเนี่ยมันเป็นชื่อตลาด
ครับ
มันก็จะมีซ้ำกับหลายคน
<chuckles>
อ่า
ใส่จันทบุรีต่อท้ายเข้าไปหน่อยก็จะแปลกกว่าคนอื่นแล้ว
ใช่ครับ ก็จะไม่เหมือนเขาละ
ไม่เหมือนละ
คือจริงๆผมไม่ตั้งใจจะเลียนแบบ
เออ
ไม่ตั้งใจจะเลียนแบบพูดจริงๆคือเราตั้งใจตั้งขึ้นมาแต่บังเอิญมาไปตรงกับที่เขามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือสาเหตุที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเราต้องใช้ชื่อนี้แหละ
ครับ อืม อืม
ตั้งชื่อสวนอิ่มสุขเนี่ยผมก็เลยมาตั้งของผมเองอีก เวลาไปไหนเนี่ยเราก็จะบอกว่าเนี่ยผมแทนตัวเองว่ามิสเตอร์อิ่มสุขนะ
ครับแล้วไอ้การพอเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากเปลี่ยนชื่ออย่างเดียวไหม
มันรู้สึกว่าน่าจะมีหลายคนที่มาบอกว่ามันจำง่ายขึ้น
อืมอืมอืม
ก็คือ อย่างเช่นคำว่ามิสเตอร์อิ่มสุขเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะตั้งชื่อในไลน์ผมว่าต่อยเมืองจันทร์
ครับ อืม
แต่บางทีเนี่ยต้องบอกตามตรงคือผมเป็นคนพูดตรง
ครับ
แล้วก็ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ make sense มันไม่ดี
ครับ
ชื่อเราบางทีมันออกไปในทางที่ดีมันก็ดี
ครับ
แต่บางทีมันออกไปในแนวที่มันรู้สึก แรงไปนิดนึง ต่อยเมืองจันทร์มันก็จะรู้สึกว่ามันดูชื่อเรา
<laughs> มัน เหมือนนักมวย ต่อยเมืองจันทร์หรือนักเลง
อะไรอย่างเงี้ย ในกลุ่มไลน์เขาจะรู้จักต่อยเมืองจันทร์แต่ตอนหลังผมมาเปลี่ยนใหม่กำลังสร้างชื่อใหม่
อ่ะเหรอ อืม
มิสเตอร์อิ่มสุข
มิสเตอร์อิ่มสุข
ประมาณนี้ครับ
ผลตอบรับดีขึ้น
ก็เริ่มกำลังเริ่มครับกำลังเริ่มสร้าง
อืมน้องต่อยครับที่สวนอิ่มสุขเนี่ยตอนที่พี่เข้ามานะครับมันรู้สึกว่ามันจะมีการปลูกแบบระเกะระกะปนกันไปมั่วหมดเนี่ย มาน้องต่อยมีการพัฒนาอะไรจากนี้บ้างไหมครับ
คือก่อนหน้านี้ที่พี่เห็นสภาพอย่างเงี้ยคือผมจัดการไปเยอะมากแล้ว
อืม ฮะ
เดิมทีเนี่ยจะทึบหนามากกว่านี้อีกก็คือ
อืม อืม
เจ้าที่พี่เห็นเนี่ยหญ้าที่งอกๆในสวนเนี่ยเมื่อก่อนจะไม่มีหญ้าขึ้นในสวนเลยเพราะว่ามันจะทึบไปหมด
อืม
เหตุผลก็คือสวนเนี่ยเป็นสวนที่น้ำท่วมตลอดทุกปี
ครับ
นะฮะพืชที่อยู่กับระบบ สภาพน้ำแบบนี้ได้ก็คือจะมีแค่มังคุดกับลองกอง
ครับ
ลองกองเนี่ยก็จะคือ มังคุดปลูกอยู่4ต้นตรงกลางระหว่างมังคุดก็จะเป็นลองกอง
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้สวนเนี่ยแน่นมาก
อืม
เวลาผมเข้ามาจัดการเนี่ย เราเข้าใจยกตัวอย่างกรณีเราต้องการพ่นยา
ครับ
เพี้ยไฟเพื่อที่จะ รักษาดอกของมังคุด
อืม
เราก็จะพ่นเฉพาะมังคุด
อืม
แต่เราไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้เอะใจเลยว่าเพี้ยไฟมันไม่ได้เลือกอยู่เฉพาะต้นมังคุด
มันลองกองด้วย
มันก็อยู่ลองกองด้วย
มันทุเรียนด้วย
ใช่เราก็เลยพ่นมังคุดสุดท้ายผลผลิตที่ออกมาอ้าวทำไมเราพ่นยาบ่อยแต่ทำไมยังเป็นผิวกากอยู่
อืม อืม อืม
ตอนหลังก็เลยมาต้องมานองว่าแสดงว่าเราจะพ่นยามังคุดเนี่ยเราพ่นมังคุดเสร็จเราต้องพ่นลองกองด้วย
อา
แทนที่เราจะเสียค่าปุ๋ยแค่ สมมติพ่นรอบนั้นเราเสีย 5,000
ครับ
เราอาจจะต้องเสีย 10,000 เพราะว่า
สอง มันเบิ้ลไป
ใช่ครับ
มังคุดด้วยลองกองด้วย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าลองกองมีผลผลิตก็โอเคเราอาจจะได้ผลผลิตจากเขาด้วยแต่ลองกองเนี่ยมันเป็นพืชอินดี้
อืม อืม
คือ
<chuckles> มีพืชอินดี้ด้วยเหรอ
ใช่ก็คือว่าถ้าเรา ไม่สามารถจัด สภาพอากาศสภาพแวดล้อมความชื้นน้ำอุณหภูมิให้เขาที่พอเหมาะเขาก็จะไม่ออกดอก
ครับ
อย่างปีนี้สภาพอากาศไม่เอื้อต่อการออกดอก มาก
อืม
ประกอบกับว่าเราก็ไม่มีความชำนาญพอที่จะไปทำให้เขาออกดอก
อืม
เขาก็ไม่ค่อยออกดอกให้เรา
ครับ
การที่ผมกลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ผมก็เลยต้องใช้วิธีการ จัดการใหม่โดยการตัดต้นที่ไม่จำเป็น
ครับ
เช่นต้นไหนที่มันบังแสงทึบแสง ไม่สมบูรณ์ เกะกะ
ครับ
เอาออก แต่พอตัดเสร็จปุ๊บปัญหาก็คือทะเลาะกับแม่
อ้าว ทำไมอะ
ก็แม่เขาปลูกมาเขาบอกมังกรเนี่ยเขาปลูกมาตั้ง 20-30 ปีแล้ว
เออแล้วเรามาตัดของเขา
แล้วเรามาตัดของเขา
<chuckles>
พอเราเริ่มทะเลาะกันแรกๆเราก็จะรู้สึกว่าแม่เขาก็จะงอนผม
อืม
ไม่คุยกับผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แรกๆก็รู้สึกว่าเราคิดในใจว่าเราตั้งใจจะทำให้มันดีเนาะ
ใช่ๆ
อาจจะรู้สึกว่าเราแคร์ความรู้สึกแม่น้อยไปหน่อยนึง
เออ
หลังๆมาใช้วิธีนี้เลย แม่ผมเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาไม่ค่อยเดินเพราะว่าเขาปวดเข่าเขาจะตระเวนสำรวจสวนโดยการขี่มอเตอร์ไซค์
เขาปวดเข่า
เราก็จะรู้แล้วว่าแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปช่องทางไหน
น่าน อาๆๆ
ผมก็จะเว้น
ช่องนั้น
ต้นไม้ตามทางที่แม่
ให้เขาขับไป
ขับไปแต่ข้างหลังที่มองไม่ค่อยเห็นตัดหมด
เออๆๆฮะเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือลองกองอย่างปกติเนี่ยมดมีในแปลงนี่500ต้น
อืม
ผมก็จะเอาไว้เฉพาะตำแหน่งที่แม่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน
แม่ขี่ไอ้ข้างหลังที่มองไม่แม่ไปไม่ถึงตัดหมดเลยอ้าวแม่ไม่รู้เหรอ
ตัดหมด ใช่ แรกๆก็ไม่รู้เพราะว่าแม่ไม่เห็นแต่ตอนหลังพอแม่มาสำรวจมากขึ้นเขาก็จะถามว่ามันหายไปไหน
<chuckles> เออแล้วตอบเขายังไง
เราก็บอกว่าบางอันก็บอกว่าตายบ้าง
อืม
บางทีก็บอกว่ามันเกะกะแม่
อืม
จนผ่านมาหลายปีเหมือนกัน
อืม
เริ่มที่จะยอมรับกับการทำแบบนี้เพราะว่า ข้อแรกครับสวนมันโล่ง
อืม
โรคแมลงน้อยลง
ครับ
ปุ๋ยยาสารเคมีต่างๆลดลง
อืม ใช้น้อยลง
ใช่ครับมันก็เลยทำให้
อืมอืม
ต้นทุนในแปลงเราต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม อืม
ปีนึงอาจจะต้องเสียค่าปุ๋ยค่ายา300,000
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เหลือแสนกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ ถูกลงไปเยอะครึ่ง
ใช่ครับและผลผลิตเราก็ดีขึ้นด้วย
ๆผลผลิตดีขึ้นอันนี้เราใช้วิธีนี้ทุกแปลงที่เรามีเลยทุกแปลงเลยเห็นบอกว่ามีการอะไรนะเริ่มทำแปลงใหม่
ทุกแปลงครับ แปลงใหม่ก็มีอย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนผมปลูกสละสุมาลีด้วยแต่ทีนี้ปลูกตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
อืม ครับ
ทำผลผลิตมาได้ 4-5 ปี
อืม
เรา คือสละสุมาลีเนี่ยเป็นพืชที่ เมื่อก่อนเนี่ยราคาสูงมาก
ครับ
ขายต่อกิโลเนี่ยเฉียดร้อย
อืม
แต่ด้วยที่ว่าเป็นผลผลิตที่ไม่สามารถส่งออกได้แบบเยอะๆอะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องของโรคแมลงก็เยอะ
ครับ
ความนิยมในการกินก็ต่ำ
อืม
นะฮะรสชาติโอเคนะครับผมเป็นคนที่ชอบสละมาก
อืม ใช่พี่ก็ชอบ
แต่ปรากฏว่าเราทำไปเนี่ย มันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นเยอะ
อืม
เมื่อก่อนผมจะมีสละกับเงาะที่ตัดออกไป
ครับ
เหตุผลก็คือในช่วงที่เวลาที่เราเก็บมังคุด วันนี้เราเก็บมังคุด แต่เงาะก็สุกเหมือนกันต้องเก็บเหมือนกัน
เอา
เราก็ต้องพรุ่งนี้ผมก็จะต้องย้ายคนจากเก็บมังคุดไปเก็บเงาะ
<chuckles> ไปเก็บเงาะครับ
มังคุดก็จะกลายเป็นผลผลิตที่เป็นสีดำ
อืม
ราคาที่เราเคยได้100ก็จะเหลือแค่
วาย
40มันหายไปเยอะ
อืม
ทำอย่างเงี้ยมาจนสุดท้ายเรารู้สึกว่าเราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเอา
จะเอามังคุดหรือเงาะ
ใช่รายได้ต่อพื้นที่ เมื่อเทียบกับผลไม้เนี่ยเงาะรายได้ถามว่ากำไรต่อหน่วยเนี่ยดีไหมดีเพียงแต่ว่า
อืม ดี
ถ้าเราเอารายได้ที่ได้กับปริมาณพื้นที่มาหารบวกลบกันเนี่ย
อืม อืม
มังคุด ก็ยังดีกว่าเงาะ
ดีกว่าเหรอ
แล้วทุเรียนดีกว่าทั้งหมดเราก็เลยเปลี่ยนไปเป็นทุเรียน
อา เป็นทุเรียน
ประกอบกับว่าทุเรียนเนี่ย ความนิยมปัจจุบันเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นทุเรียน
ตอนนี้เราทำไอ้ที่ว่าแปลงใหม่พัฒนาออกไปใหม่เนี่ยมากี่ปีแล้วเนี่ย
มีอยู่แปลงหนึ่งที่ทำมา5ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็อีก2แปลงก็ประมาณ2ปี ก็คือพูดง่ายๆว่ามีการยกล่องทำโคก แล้วก็มีการทำระบบน้ำใหม่ปลูกในระบบที่มีการจัดการที่ง่ายขึ้นนะฮะเป็นพืชเชิงเดี่ยวใช้พูดง่ายๆ
อืม อืมอืม แสดงว่าอย่างเงี้ยหมายความว่าเราบริหารจัดการเรื่องแปลงให้มันเป็นระเบียบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว นอกจากแปลงเป็นระเบียบแล้วเนี่ยไอ้การบริหารจัดการดีขึ้นง่ายขึ้นการใช้วัตถุดิบในการฆ่ากำจัดศัตรูพืชลดน้อยลง
ลดน้อยลง
แล้วผลผลิตอะมันเหมือนเดิมไหมอะปลูกกันเยอะๆเยอะๆเนี่ยมันผลผลิตอย่างเท่าเนี้ยแต่พอจัดการว่าเป็นแปลงที่มัน บริหารจัดการง่ายเนี่ยต้นมันต้องน้อยลงไหม
ใช่ครับ
แล้วผลผลิตอะ
คือ ถ้าเป็นแปลงทุเรียนที่ผมให้ผลผลิตแล้วเนี่ยเป็นแปลงแรกที่ผมมาทำเลยเนี่ยอายุประมาณ5ปีเนี่ย
อืม ครับ
แน่นอนครับว่าผลผลิตต่อต้นที่เราได้เนี่ย มันเป็นปีแรกๆที่เราเพิ่งได้ผลผลิต
อืม
ตามเป้าเรายกตัวอย่างเช่นเราตั้งเป้าไว้ครับว่าใน1ต้นของทุเรียนอายุ5ปีเนี่ย
ครับ
เราจะต้องไว้ได้ประมาณ 30-40 ลูกต่อต้น
อืมอืม
เราก็สามารถไว้ได้อย่างนั้นตามที่เราต้องการ
ได้ใช่ไหม
สามารถทำได้แล้วก็ถ้ามันเกินกว่านั้นเราจะมองว่าความสามารถในการ ดูแลของต้นเขาไม่ถึง
อืม
เราก็ต้องมีการ ตัดออก
อา
แต่งดอกแต่งลูกออก
อืมๆๆ
อันนี้คือพูดง่ายๆว่าพอเราแต่งลูกในปริมาณที่เราต้องการ แต่มันก็ต้องสัมพันธ์กับความโครงสร้างของต้นด้วยเช่นการเว้นระยะห่างระหว่างลูก
อืม อืม
ถ้าเราเอาลูกของทุเรียนมาอยู่ชิดกัน
ครับ
โอกาสที่จะเกิดหนอนระหว่างลูก
มันเยอะ
มันก็จะเยอะแต่ถ้าเกิดเราเว้นระยะที่พอเหมาะ
อืม ครับ
เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลืองยาฆ่าแมลงไปฉีดตรงจุดนี้มาก
อืมอันนี้เป็นข้อมูลเป็นความรู้ที่ดีให้กับสวนอื่นๆที่สามารถเอาไปพัฒนาเนาะเพื่อจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็เพิ่มผลผลิตยังเท่าเดิมหรืออาจ
ครับ ใช่ครับ
จะเพิ่มขึ้น
อาจจะเพิ่มด้วยซ้ำ
เนาะเพราะว่าการบริหารจัดการของเขาเรียกว่าอะไรร่องหรือ พื้นที่ของแปลง
ใช่ครับก็คือทุเรียนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมกันแบบมากๆเลย2แบบ
เออ
ก็คือทำร่อง
เออ
คล้ายๆร่องมันเทศนะครับ
อาๆครับ
แต่อีกประเภทหนึงก็คือยกเป็นโคกขึ้นมาเป็นกองดินนูนๆขึ้นมา
อืม ไอ้การทำแบบนี้เราสามารถเอาอะไรเครื่องจักรเข้าไป ได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นลักษณะการใช้เครื่องจักรยกตัวอย่างเช่นเครื่องตัดหญ้า
อะฮะ
ถ้าเป็นลักษณะของโคกเนี่ยแน่นอนครับว่าผมมองว่ามันต้องใช้เครื่องที่ต้องใช้แรงงานคนในการเหวี่ยงครับเครื่องเหวี่ยง
อืม อะฮะ
เพราะว่าเครื่องที่เป็นเครื่องจักรจะขึ้นลำบากแต่ถ้าเกิดใครที่ทำเป็นแบบลอน
อืมๆ
ร่องมันเทศเนี่ย
อืม
การจัดการก็อาจจะง่ายหน่อย
อันนี้แสดงว่าน้องต่อยค่อยๆทยอยปรับแต่ละแปลงแต่ละแปลงใช่ไหม
ใช่ ค่อยๆปรับครับ
อ๋อโอเคความคิดดีๆแบบนี้เนี่ย Kaset 5G podcast ของเราเนี่ยยินดีนำเสนอให้กับ เกษตรกรทั่วๆไปไม่จำเป็นจะต้องเป็นสวนผลไม้เนาะ
ใช่ครับ
อย่างอื่นก็ได้เนาะยางปาล์ม อะไรพวกนี้ก็ได้มันอ้อยได้หมดเนาะโอเค
ได้หมดครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ